เข้าใจไขว้เขว ในรายละเอียดเดี๋ยวผอ.จะคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเมื่อเรามาพร้อมกันมากกว่านี้แต่สำหรับ ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้หรือแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในณที่นี้แล้ววันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องการแสดงความคิดเห็นในเรื่องของผู้ที่ประกอบการโรงฆ่าวัวนะคะไม่ใช่โรงฆ่าคือจริงๆเนี่ยเป็นบ้านที่มีอาชีพฆ่าวัวพูดกันแบบชาวบ้านเลยนะไม่โคไม่อะไรแล้ววัว นะคะ ในขณะนี้โรงฆ่าสัตว์ ชุมชนวิลาวันของเราเนี่ยบังเอิญเป็นที่ตั้งของโรงฆ่าสัตว์หมู เอาหมูก่อนนะที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลเมืองตาคลีนะคะซึ่งเป็นโรงฆ่าสัตว์สำหรับใช้ฆ่า หมูเท่านั้น นะคะ แต่เนื่องจากว่าในชุมชนเราเนี่ยมีผู้ประกอบอาชีพฆ่าวัวซึ่งโดยปกติเนี่ยโรงฆ่าสัตว์สำหรับวัวเนี่ยจะไม่มี โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคนที่ฆ่าวัวขายเอาเนื้อขายเนี่ยนะคะเขาก็จะฆ่าในบ้านซึ่งจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะชุมชนวิราวันตอนนี้ในเขตเทศบาลเราเนี่ยมี สามสี่ ราย เนื่องจากว่ามันเป็นการประกอบอาชีพมาตั้งแต่ดั้งเดิมเราก็ทำกันมาแบบดั้งเดิม คือฆ่าก็ฆ่าอะไรต่างๆก็ลงท่อก็ตั้งแต่มาเป็นผอ.สาธารณสุขก็จะได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยโดยเฉพาะพี่วินัยด้วยนะคะลุงเนด้วยส่วนใหญ่จะมีการร้องเรียนในเรื่องที่ว่าใครที่อยู่ใกล้เคียงหรืออยู่ในชุมชน ที่มีการฆ่าวัวเอาเอาเอาวัวตรงๆก่อนเลยนะคะณวันนี้ เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมปศุสัตว์นะคะซึ่งมีนโยบายว่าจะต้องให้ผู้ประกอบการไม่ว่าฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าไก่อะไรทั้งหลายเนี่ย จะต้องดำเนินการให้ถูกหลักสุขอนามัยที่ฆ่าสัตว์ของตัวเองเนี่ย ให้ได้ตามถูกสุขลักษณะตามที่ทางปศุสัตว์จังหวัดกำหนด ปรุงและใช้เงินทุน นะคะในการก่อสร้างปรับปรุงสถานที่โรงฆ่าสัตว์ในบ้านของตนเองพอเมื่อสักครู่ยังมีคนเข้าใจว่าพออ่านหนังสือเชิญปั๊บเนี่ย เข้าใจว่าจะเอาวัวมาเข้าในโรงฆ่าสัตว์หมู ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์เหมือนกันแต่เป็นการปรับปรุงสถานที่เดิมในบ้าน ให้เป็นที่ที่ฆ่าสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะ ถูกสุขอนามัยเพื่อความสะอาดและความปลอดภัยของเนื้อสัตว์ที่จะเอามาจำหน่ายประชาคมครั้งนี้เป็นเรื่องมาแสดงความคิดเห็นเพื่อยินยอมให้ทางผู้ประกอบการคือบ้านป้าสมควรซึ่งฆ่าวัวอยู่เนี่ย นะคะ ได้ปรับปรุง เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยถือเป็นโอกาสดีว่าอย่างแรกผู้ประกอบการต้องมีความรับผิดชอบเพราะต้องใช้เงินทุนหลายแสนพอสมควร ในเมื่อมีโอกาสนี้ พวกเราจะไม่ดีใจหรือ นะคะ มันจะได้รับการแก้ไขเนี่ยเราจะยอมให้เขาทำไหม ยอมไหมคะ ฮะ ไม่ใช่ ทำแก้ไขให้มันดี เพราะฉะนั้นวันนี้ผอ.ถึงถือโอกาสว่าเราคุยให้ตรงประเด็นนะคะ ถือจะอือเราก็ทนกันอยู่แบบนั้นแหละใช่ไหมคะ แต่ณวันนี้ถือเป็นโอกาสดีว่าทั้งรัฐบาล ทั้งกระทรวงทั้งด้านกฎหมาย ไม่รู้ละ ทั้งคู่เนี่ยได้ประโยชน์ ประชาชนเองได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราอยู่กับความเดือดร้อนมานานเราก็จะได้รับการแก้ไข ถามว่าใครกินเนื้อบ้างยกมือสิ กินไหมคะยกมือสิกินเอาใครใครไม่กินเนื้อนอกนั้นไม่กินเลยเหรอ ไม่กินเนื้อกันเลยเหรอคะ มันทำให้กฎหมายต้องเคร่งครัดขึ้น ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคุณก็ ประกอบอาชีพไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกทำตามกฎหมายเลือกที่จะเอาใจเขาใส่ใจเรานะคะที่ยอมยอมลงทุนหลายๆแสนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้อย่างแรกมันวินวินน่ะผู้ประกอบการก็ทำอาชีพต่อไปได้ประชาชนก็ได้ข้อเอ่อได้ได้แก้ไขปัญหาได้เนื้อสัตว์ที่สะอาดถามว่าแล้วพวกเรามันเสียหายตรงไหน นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดหนึ่งที่ผอ.อยากให้พวกเราด้วยช่วยช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะเพื่อที่ เดี๋ยวผอ.ถามก่อนใครไม่รู้จักบ้านป้าสมควรมั่งยกมือ เพราะถ้ารู้จักจะคุยกันรู้เรื่องยกมือ นะคะบ้านแขกนุชขออนุญาตขออนุญาตแล้วนะขออนุญาตแล้วที่เราเรียกกันง่ายๆคือบ้านแขกนุชใช่ไหมคะ ก็คือตอนนี้ ทางปศุสัตว์จังหวัดโดยกรมปศุสัตว์ ได้มีนโยบายเกี่ยวกับว่าผู้ที่ประกอบอาชีพฆ่าวัวเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงสถานที่ฆ่าวัวให้ได้ถูกสุขลักษณะตามข้อกำหนดของปศุสัตว์ โดยที่หลังจากหลักการคือต้องให้ประชาชนที่ อยู่ในชุมชนที่สถานที่ตั้งนั้นเนี่ยต้องได้รับรู้รับทราบข้อมูลและให้ความเห็นชอบ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีการมา ดูสถานที่ออกแบบประมาณการออกแบบด้วยนะคะออกแบบแปลนโรงฆ่าสัตว์ที่จะปรับปรุงที่บ้านของป้าสมควรแต่ต้องขอนั่นนิดนึงนะคะว่า สำหรับป้าสมควรเนี่ยเดิมทีป้าสมควรใช้ชื่อการประกอบการคือนางสมควรปาทานแต่ตอนนี้แกเป็นยกกิจการให้ลูกชายแล้วเป็นคนที่จะขออนุญาตก็คืออคุณอนุภาพ อนุภาพปาทานหรือโจค่ะรู้จักใช่ อ่าให้เห็นหน้าเห็นตาสิ นะคะอ่าป้าสมควรอันนี้ป้าสมควรปาทานนะคะโจนะคะนี่โจอนุภาพปาทานนะคะซึ่งของแม่ลูกเนี้ยได้ประกอบอาชีพฆ่าวัวอยู่ในบ้านเดียวกันอันนี้การการขออนุญาตก็คือที่ในบ้านเนี่ยแหละค่ะนะคะที่มีโรงฆ่าอยู่อาค่ะเชิญนั่งได้แล้วค่ะรู้จักกันแล้วนะคะ ส่วนสกปรก นะคะส่วนสกปรกนั้นหมายถึงส่วนที่ตั้งแต่คอกวัว นะคะคอกวัว แล้วก็ที่สำหรับเก็บเวลาหนังเหนืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทั้งโจแล้วก็ป้าสมควรเมื่อมีการก่อสร้างแล้วเนี่ย ขอให้ ยินดีที่จะให้พวกพี่น้องเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เนี่ยตอนนี้ป้าที่อยู่ใกล้เคียงยังบอกปัจจุบันก็เออก็ถือว่าพยายามทำให้สะอาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยระบบของโครงสร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่วินัยพออนุญาตแล้วนั่นแล้วจะทำอะไรไม่ได้ปล่อยเลยตามเลยไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเองเนี่ยอย่างที่ผอเปรียบเทียบแล้วว่า นโยบายนี้ไม่ใช่อยู่ๆเทศบาลคิดขึ้น ไม่ใช่อยู่ๆผู้ประกอบการมาขอ อะไรนะ ขอไปทีประเภทคิดเองทำเองไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ได้ว่าพอเปิดแล้วจะรับจ้างมาสมควรจะรับจ้างค่าเพิ่มไหมคะ บอกตัวเดียวก็จะขาดทุนแล้วว่างั้นนะ ตอนนี้ก็ทำวันละตัวแล้วค่ะนะคะไม่ละค่ะเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ในบ้านเราจะมีประมาณสาม เดี๋ยวก่อน มีประมาณสี่รายตอนนี้นะคะแล้วก็พูดกันตรงๆว่า ไม่ไม่ใช่พูดให้ผู้ประกอบการท้อใจนะ มาแล้วนะคะท่านท่านนายกเพลินพิศศรีภพค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาว ชุมชนวิลาวันทุกท่านนะคะ เราคนชุมชนเดียวกัน พอเดินประตูนี้ก็เข้าบ้านเหมือนกันนะคะ ท่านผอ.รองพันธ์เนี่ยคุมกองสาธารณสุขแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องไอ้อะไรนะคะสุขสุขอนามัยสาธารณสุขความสะอาดอา อาหารสะอาดปลอดภัยอะไรเงี้ยนะคะโดยตรงเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นทัพหน้ามาชี้แจงรายละเอียดนะคะให้ฟังก่อน ก่อนหน้านี้นะคะก็มี ทางประชาชนในเขตนะคะ คุณวินัยก็โทรศัพท์ไปสอบถามตัวดิฉันนะคะว่าไอ้ไอ้โรง ฆ่า ฆ่าโค นะคะ ที่ บ้านแม่ควรที่จะปรับปรุงเนี่ย ไม่มีแผนผังไม่มีผังออกมาให้ดูหรือยังไงอะไรมีรายละเอียดยังไงนะคะซึ่งดิฉันเองก็เรียนชี้แจงไปนะคะว่า โรงฆ่าสัตว์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเทศบาลหรือของเอกชน ต้องขออนุญาตไปที่ปศุสัตว์นะคะ เราเนี่ย ไม่ไม่ได้ เป็นผู้ที่ออกแบบ หรือแม้กระทั่งคนที่จะ ขออนุญาตทำโรงฆ่าเนี่ยไม่ว่าจะเชือดไก่หรือว่าฆ่าโค หรือแม้กระทั่งฆ่าหมูของเทศบาลเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นผู้ออกแบบโรงฆ่าสัตว์ ปศุสัตว์จะเป็นผู้ออกแบบแล้วก็จะออกแบบ ต้องเป็นแบบที่มาตรฐาน มีทั้งที่พักคอกพักสัตว์หรือว่ากรรมวิธีการฆ่านะคะ ที่ที่สะอาด มี ถัง ดักไขมันหรือว่ามีบำบัดน้ำเสียนะคะปศุสัตว์จะเป็นผู้ออกแบบส่วนว่า ขนาดจะใหญ่จะเล็กเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสัตว์ที่จะฆ่านะคะอย่างของเราขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเราก็จะใหญ่ขนาดนี้นะคะส่วน ที่เขาฆ่าอย่างที่เคยประชาคมผ่านจะมีของชุมชน ศรีเทพนะคะที่ฆ่าโค แล้วก็จะมีชุมชนศรีเทพกับยศวิมลที่ชำแหละไก่แล้วก็จะมีตาคลีใหญ่ที่ฆ่าโค อันนั้น จะเป็นโคการฆ่าไม่เกินตัวหรือสองตัวเพราะฉะนั้น ขนาดหรือแบบเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับของเทศบาลนะคะไม่เหมือน มี บำบัดน้ำเสียนะคะก่อนที่น้ำเสียจะออกไปสู่ภายนอกนะคะแล้วก็ต้องต้องมีที่เก็บซากอะไรต่างๆเนี้ยก็คือ เป็นมาตรฐานของปศุสัตว์ ทั่วประเทศแล้วแต่ขนาดนะคะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย โรงชำแหละไก่หรือโรงฆ่าโคที่ผ่านมา ต้องยอมรับแม้กระทั่งตัวของเจ้าของสถานประกอบการเองก็ยอมรับนะคะว่ามันไม่ได้มาตรฐานมันไม่สะอาดนะคะ แล้วขณะนี้ เป็นนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการนโยบาย Clean Food Good Taste ก็คืออาหารสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เป็นนโยบายเลย เพราะฉะนั้นทางปศุสัตว์ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะต้องเร่งรัดให้ สถานประกอบการ ฆ่าสัตว์ทุกประเภทต้องปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน ทางผู้ประกอบการก็ต้องส่งแบบขออนุญาตก่อสร้างกับทางเทศบาลณตอนนั้นเป็นหน้าที่ของเทศบาลที่ต้องลงมากำกับดูแลการก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบ มี บ่อดักมีมีการ บำบัดน้ำเสียจริงไหมมี ก่อสร้างที่พักสัตว์หรืออะไรตามแบบของปศุสัตว์จริงไหมตรงนั้นเป็นหน้าที่ของเทศบาลแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเป็นกระบวนการของปศุสัตว์นะคะเรานี่ก็อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเทศบาลนึกอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบไม่ได้นะคะ ทางปศุสัตว์จะมีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจ อยู่บ่อยๆนะคะผอ.รองพันธ์ก็คงได้ อธิบายไป ไปมากพออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็คงจะ ได้เรียน เพิ่มเติมนะคะเข้ามาไม่ทันท่านผอ.แต่จริงแล้วก็จะมาก่อนนะคะแต่พอดีว่ามีเอกสาร ที่จะต้องเซ็นด่วนนะคะเพราะจะต้องไปดำเนินการในพรุ่งนี้ก่อนก็เลยมาช้าไปนิดนึงแต่ก็ก็ดีใจนะคะที่วันนี้ ได้มาพบหน้าค่าตาทุกท่านนะคะผู้ที่มาประชาคมก็มีจำนวนมากพอสมควรนะคะเพราะว่าเราก็ดูจากจำนวนบ้าน ที่ ที่นี่เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันมากนะคะ ไม่มีใครแปลกหน้าจะมาสวมรอย การทำประชาคมนะคะแขกรับมีข้อติดใจสงสัยก็ซักถามได้นะคะ ทางทางเทศบาลนะคะทางผอ.ละอองพันธ์ก็คงจะมีรายละเอียดที่จะสามารถชี้แจงตอบให้ท่านได้ ดีกว่าผู้ประกอบการนะคะเพราะทางผู้ผู้ประกอบการเนี่ยคือไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้น แม้จะไม่ใช่หน้าที่นะคะโดยตรงแต่ถือว่าเรา อยู่ในชุมชนเดียวกันแล้วก็ ต้องการเป้าหมายก็คือต้องการให้ มีสิ่งที่ดีๆนะคะเกิดขึ้น ปรับปรุงให้ดีขึ้นให้ชุมชนของเราเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะคะจะมอบหมายหน้าที่ให้ท่านผอ.ดำเนินการต่อไปนะคะเพราะว่า ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นการ สอบถาม ความคิดเห็นแล้วก็ สอบถามในเรื่องของสิ่งที่ที่ท่านยังกังวลนะคะ
การปรับปรุงนะคะการปรับปรุงโรง สถานที่ประกอบการโรงฆ่าสัตว์ที่บ้านของป้าสมควรหรือของคุณอนุภาพปาทานเนี่ยนะคะ ใครเห็นด้วยที่จะยินยอมให้ทางป้าสมควรหรือคุณอนุภาพเนี่ยปรับปรุงโรงฆ่าสัตว์ยกมือด้วยค่ะ ยกมือเลยนะคะ ยกมือยกมือค้างไว้เลยค่ะ ยกมือค้างไว้เลยนะคะ ค่ะ ทุกคนเห็นด้วยนะคะ อายืนยันงั้นขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ